สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง นี่เราไม่ได้ทำเรื่องอะไรเลย <laughs> แล้วเรามาทำอะไร อ่ะ เราก็จะพาทุกคนไปดูสิ่งที่คนอื่นสร้างกันนะคะ ก็ ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็คือสะอึกนะคะอ่ะ ก็ไปดูกันรู้สึกเหมือนจะมีแต่ของเดิมๆใช่ไหม พยายามหาไปก่อนว่าไหนที่เรายังไม่ได้ดู Hospital น่าจะดูไปแล้ว เอาเป็นนี่ละกันนะ เหมือนจะยังนะคะ ก็ไปดูกันเลย อันนี้ก็คืออ่ะ ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ 400 กว่านะคะ ก็ไปดูกัน นี่ ไปเลย ไปกันเลย โอเค ไปกัน นี่ ไปกันดีกว่านะคะอ่ะ นี่ไปจ้า โอเค น่าจะไกลหรือเปล่าอ่ะ แต่ก็ไปดูกันก่อนว่ามันจะไกลขนาดไหน เอ๊ะ มันอยู่ไหนล่ะอ๋อนี่ไง เฮ้ย บ้านแพนด้าเหรอ ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สวยอ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเรายังไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า นี่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนี่ด้วย มีนี่ด้วย ที่กดน้ำนะจ๊ะนี่ ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันดีกว่านะคะ อ่ะ ก็นี่แหละ ไปกัน อ่ะ นอนเลยจ้ะ นอนที่เตียงนะคะ โอเค เฮ้ย บ้านแพนด้าก็สวยดีนะ เอาจริง แต่ข้างในเนี่ยก็คือแพนด้าก็แค่เตียงนี่แหละ แต่ว่าข้างนอกคือแพนด้าทั้งตัวน่ารักมาก Panda House by อะไรเนี่ย อายุเหรอ ลา อิส ยา Channel ลาอิสยา Channel เหรอ ฮะ อ๋อ ชื่อเขา โอเค เอาเถอะ อ่ะ ไปไปไปนี่ มีจักรยาน เอ้ย เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอเพิ่งสังเกต เดี๋ยว มีนี่ด้วย ไหนลองนั่งซี มันจะเป็นยังไงคะเนี่ยมาลองกันนะคะ เอ้ย เดี๋ยวฉันกดไม่ได้ ฉันกดไม่ได้ เดี๋ยวก่อนสิทำไมกดไม่ได้ อ้าวทำไมเป็นงี้ซะงั้นล่ะ งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งซะหน่อยดีกว่านะคะ นั่งท่านี้นี่มันเดิมไปหน่อย เอาเป็นท่านั่งไหนดี เอ้ย นี่ก็นอนเลยไหมล่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะ นี่มันก็จะแบบเดิมๆไปหน่อย อ่ะ โอ้โห นี้ก็ต้องปรับลงมาหน่อยค่ะ ปรับลงมาหน่อย ประมาณนี้แหละ นี่เลิศนะว่าไม่ได้ อ่ะ สวยจ้า โอเค ก็นั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเลยนะคะ อ่ะ ไปกันเลยดีกว่า โอเค นี่นะคะเริ่มเลย เป็นนี่ละนี่ โอเค เอ๊ะ K Star คืออะไรอ่ะเดี๋ยวดูวันนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปดู K Star กันบ้างดีกว่า ไปแล้วก็ต้องวาร์ปไปอีกแล้วใช่ไหม เข้าใจได้ไม่ยากมากเท่าไหร่ ไปกันค่ะ เริ่มเลยจ้ะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใช่ปะอันนี้ใช่ปะ สวยเวอร์แบบปังเลยอะ ไหนๆเดี๋ยวภายนอกสวยแต่ภายในยังไม่ได้ดู เพราะฉะนั้นก็เข้าไปข้างใน เพื่อไปดูกันเลยนะคะ นี่เลย โอเค นี่จ้า นะคะ ก็โอเค มันเลิศมาก เฮ้ย แต่ว่าฉันสงสัยนะคะว่า อันนี้คืออะไร ทำไมมันหมุนได้อะ นั่นน่ะสิ โอเค เอ้ย เป็นเก้าอี้บาร์เหรอ เก้าอี้ เขาเรียกเก้าอี้อะไรอะ มันใช่เก้าอี้กินข้าวเนี่ย ถึงแม้จะนั่งไม่ได้ก็นั่นแหละ เตียงก็สูงเกินไป นะ แต่ก็โอเค โอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เฮ้ย เอาแล้ว ไอ้ทางเข้าบ้านน่ะ ฮะ ทางเข้าบ้านทำไมเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนล่ะ อ้าว เฮ้ย ทำไมทำงี้อ่ะ ทางเข้าบ้านเหรอ เฮ้ย นี่เขาเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ใช่หลังเดียวกันนะเปล่าอ่ะ ทำไมเป็นงี้ เออ หรือว่าคนละหลัง หรือว่าคนละหลังกับหลังนู้น หลังที่มันเข้าได้อ่ะ ก็นี่แหละหลังเดียวกัน โอเค เอาไปเลย 10 เต็ม 10 นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู K Star กันบ้างดีกว่านี่อันนี้ วิลล่า แค แคคา หรือคาคา หรือ <laughs> โอ้ นั่นแหละ ไปกันหมดแล้วสมอง แต่ก็ช่างมันเถอะน่า ไปไปไป ใครอ่านออกช่วยบอกที นะคะ ก็ไปกันเลย ที่ไหนนี่ K Star ฮะ Star ก็คือดาวถูกไหม แต่ก็คงไม่ใช่ที่นี่หรอก ที่นี่มันหัวใจ เอ้ย หรือว่านั่นไง อันนี้เราเคยดูแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เอา นี่เคยดูหลายรอบแล้วแหละ ไป เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันเลยนะคะ เป็นที่ไหนเด คาเฟ่ยูนิคอร์น ลองเด้ มา เริ่มเลยจ้า มา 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 นี่ ไปไป 236 40 เอ้ย โอ้ นี่ก็เคยมาแล้วว่า เอาไงดี ที่นี่ เคยมาแล้วนะคะอ่ะแต่ก็สวยแหละ อันนี้ก็เอาไป10เต็ม10เหมือนกัน คาเฟ่ยูนิคอร์นแล้วมันจะมีอันไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ไป เป็น อันนี้แล้วกันนะ ไป โอเค อีก200กว่าก็ไปอีกสิ นี่ ไปอีกเลย อันนี้ก็เคยแล้ว สรุปเราจะเคยทุกอันไม่ได้แล้วปะ นั่นแหละจำได้หมดแล้ว ว่าแบบเราเคยไปไหนบ้าง ปรบมือปรบมือ อ่ะ ไปอีก100กว่าเมตรนะคะ อ่ะ ไปกันเลย ที่นี่ โอ้โห เมาส์ตอนนี้ทำไมเมาส์เป็นเงี้ย ไม่ลื่นเลย อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมแกไม่ลื่น เดี๋ยว ตอนนี้เมาส์อืดมาก อืดอนาถมาก เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ยังไง เอาเป็นที่ไหนดี อ่ะ นี่แล้วกัน หวังว่าจะยังไม่เคยไปแล้วกันนะ หรือว่าอันนี้มันคือดูซ้ำ หรือว่าประวัติอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้เมาส์ฉันอืดมาก อืดมากไม่เร็วเลย ไม่มีความเร็วใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวขยับหน้าจอแป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ไปกันไปกัน อ่ะ แล้วเราก็บินไปเลย บินไปเลย เอ้ย ที่นี่ยัง ที่นี่ยัง ยังล่านทำไมมันเจอแบบซ้ำบ่อยมาก ซ้ำเจอมาประมาณ2ครั้งนะ ถึงเหรอ ถึงหรือเปล่า ไม่ถึง 2ครั้ง 2ครั้ง ใช่ นั่นแหละ จำไม่ได้แล้วแหละ กี่ครั้งอ่ะ อ่ะ ไป นี่ ตรงนี้จริงๆเขาเป็นตึกอะไรสักอย่างปะ ใช่ปะ น่าจะใช่นั่นแหละ เป็นตึกนะฮะ แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ เอ้ย ก็เลิศอยู่นะ เลิศอยู่ เลิศอยู่ ก็คือปังแหละว่าไม่ได้ อ่ะ ไปไปไป อันนี้ฉันก็ให้10เต็ม10เหมือนกันนะ แต่ว่า อ่ะ ขอดูภายในก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ภายในเราเป็นอย่างไรบ้างนะ อุ้ย สวยนะ เอาจริง สวย ก็คือสวยอะ มันปังปุเรเย่มาก แบบนี้นะคะ ก็ไป นี่ โอเค สวย ปัง เลิศ แล้วก็เลิศเข้าไปอีกนะคะ นี่ เอ้ย มันสวยมาก ปรบมือ ปรบมือ เอาไป100 ล้านเต็ม10แต่ตอนนี้เมาส์ฉันอืดอีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ยฮะ อ๋อ เริ่มโมโห อ่ะไปเนี่ย อ๋อโอเคหายละ ไปแล้วเราก็มาดูหลังสุดท้ายกันดีกว่า ตัวไหนดี อ่ะนี่แล้วกันนะ นาทูเรวิลล่า คืออะไร ฉันอ่านถูกหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็น่าจะถูกโอ้โห1,000 กว่าเมตรเลยเหรอ นี่ไปตึกยากุซ่าเลยไหมล่ะคะ หรือว่าที่ไหน แล้วเป็นยังไงอีก1,000 กว่า น่าจะต้องที่นี่แล้วล่ะ นี่ ใช่ไหมอ่ะหลังนี้ฉันเชื่อว่าฉันเคยดูแล้วนั่นไง เคยดูหรือเปล่าเฮ้ยจำไม่ได้ เคยปะ เหมือนเคยมาแต่ไม่ได้เข้าไปดูหรือเปล่าเอ่ย นั่นแหละเคยดูแล้วเคยดูแล้วโอเคเพราะฉะนั้นเปลี่ยนหลังนะคะเปลี่ยนหลังฉันจำชื่ออะไรไม่ได้เลยอะทำไมมันถึงมีแต่อันซ้ำๆอะ คาเฟ่ยูนิคอร์นไปแล้วอันนี้หรือยังอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยเดี๋ยวอันนี้อันนี้อ่ะไปกันเลยจ้า ไป นี่อีก1,000 กว่าก็กลับไปที่เดิมเลยสิคะ อ่ะ ไปนี่ที่นี่ อีก500กว่าอย่างนั้นเหรอ ยากุซ่าวาร์ปไปวาร์ปมา อีก300กลับไปที่เดิมเลยอะนี่ อีก500อะไรอะที่ไหนเนี่ยฮะ นี่อะไรของเขาคะ มันไปได้อย่างไร โอ้โหอยู่ดีๆแบบ <laughs> อะไรอะ อ่ะไปอย่าไปอะไรเยอะเลย นี่เราก็แค่วับวาไปก็จบ นะคะอ่ะ ที่นี่อ่ะ ไปอีก200สู้สิคะสู้ชีวิต สู้ชีวิตเข้าไป สู้ชีวิตเข้าไป เฮ้ย ยังอันนี้ยังไม่เคยเห็นโอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร โอเค อ้าวสวยนะ สวยนะว่าไม่ได้แต่ทางเข้าอยู่ทางไหนเอ่ย ทางเข้าอยู่ทางไหนล่ะฮะ <laughs> ทางเข้าอยู่ทางไหนล่ะคะ ดิฉันไม่รู้อะไรเลยค่ะ ทางนี้เหรอทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทำไมมาอยู่ทางนี้ได้ นั่นน่ะสิ อ๋อเป็นผับแต่ว่า เขาให้นี่ใหม่เหรอ คลับนี่แปลว่าผับปะ ถือไม่เหมือนกัน รู้ยังไง อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ ไหนลองสิ กดโอเคปะอ่ะ 0/8คืออะไร ไม่ได้เหรอ ชาม ออสเตรเลีย Later โอเค ช่างมัน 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้าใจได้ แต่ก็ถือว่าเป็นผับที่สวยงามเหมือนกันนะคะเนี่ย อ๋อ สวยมาก โอเค อันนี้ก็ให้ 10 เต็ม 10 เหมือนกัน อ่ะ ก็ ทุกคนละชอบบ้านพวกนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยบ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย